มาถึงเรื่องของเคล็ดลับของฮวงจุ้ยเล็กๆน้อยๆนะครับฮวงจุ้ยไม่ใช่ไสยศาสตร์ฮวงจุ้ยคือวิทยาศาสตร์ เราอยู่กับมันอย่างไรมันก็เกิดขึ้นกับเราอย่างนี้ ปัจจุบันนี้ไปดูหมู่บ้านจัดสรรหลายที่ครับ จัดห้องนอนของคุณให้อยู่หน้าบ้าน เมื่ออยู่หน้าบ้านไม่มีปัญหาครับเพราะเราสามารถอยู่ได้เพราะทั้งบ้านให้เราเลือกห้องที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเจ้าของบ้านแต่ที่สำคัญตรงนี้ครับ คุณเคยคิดว่าคุณกำลังนอนอยู่ใต้ ถนนไหมครับ นี่คือข้างใต้เป็นโรงจอดรถ แต่ข้างบนนั้นกลับเป็นห้องนอน ตรงนี้นะครับ จะทำให้คนในบ้านนั้นไม่ค่อยอยากกลับมาบ้าน บางท่านจัดห้องนอนให้เป็นเด็ก เด็กมานอนห้องที่ใต้ ที่จอดรถเด็กคนนี้จะใจแตก เหมือนกับนอนเตียงสองชั้น เมื่อไหร่ก็จะเป็นอย่างนั้น เหมือนเรานอนคล่อมอยู่ข้างล่างมีการเคลื่อนไหวตลอดนะฮะท่านเคยนึกไหมครับว่าบางท่านมีสระน้ำไว้ข้างใต้นะแล้วเราก็นอนบนนี่คือความสงบที่เราคาดไม่ถึง คุณเป็นไหม ถ้าคุณเป็นคุณต้องย้าย ให้ที่โรงจอดรถนั้น เป็นเกี่ยวกับการตกแต่งหรือเป็น ห้องอย่างอื่นที่ไม่ใช่เตียงนอนเคลื่อนย้ายเสีย ทุกอย่างจะดีขึ้นมีความสุขกับการจัดฮวงจุ้ยครับ